สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามากำแพงเพชรน่าจะเป็นครั้งแรกนะฮะที่มากำแพงเพชรเพราะว่านะคัมภีร์นิวยังไม่เคยมากำแพงเพชรเลยนะครับนะวันนี้เราได้มีโอกาสมากำแพงเพชรนะครับนะชื่อเป็นมงคลทีเดียวนะครับกับคัมภีร์นิวในช่วง นะต้นปีแบบนี้นะครับนะได้มีโอกาสมาเยือนกำแพงเพชรแล้วก็ได้มีโอกาสมา ขอความเมตตาจากพระมากเมตตารูปหนึ่งนะครับท่านเป็นพระหนุ่มที่ มีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย นะครูบาโชคชัยชยวุฒโธ วัดเชตวนารามหรือวัดน้ำดิบนะฮะอยู่ที่กำแพงเพชร ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะเห็นนะครับน่าจะเห็นหน้าวัดที่มีสิงห์นะสวยทีเดียวขาวแล้วก็นะมี ถือนะมีฤาษีถือ ไอโฟน ด้วยนะครับนะที่นี่ใครจะมาถ่ายรูปมาอะไรก็ได้วันนี้เนี่ยนะครับผม ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ผมอยู่กับพระอาจารย์แล้วตอนนี้นะครับได้รับความเมตตาจากท่านเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องราวต่างๆรวมถึงนะเอาเอาแบบหลากหลายนะฮะนะเรื่องประวัติวัดเรื่องของนะประวัติท่านและความเป็นมาของวัตถุมงคลที่ท่าน ดำริในการจัดสร้างเป็นพระกริ่ง ชินบัญชร รุ่นสร้างโรงเรียนนะครับนะรุ่นนี้เนี่ยได้ นะหลวงปู่บัวท่านเมตตาเรื่องของมวลสารนะแล้วก็เสกให้เป็นวาระพิเศษด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาพูดคุยกับพระอาจารย์นะครับ ครูบาโชคชัยท่านอยู่กับผมแล้วนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ฮะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนะฮะกลับกล้องนิดนึงก่อน
ให้อาจารย์คุยกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ โอเคค่ะ
ครับพระอาจารย์ฮะ พระอาจารย์อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่สิบสอง
ปีที่สิบสอง
ปีที่สิบสองที่ได้มาสร้างวัดน้ำดิบ
โอ้ฮะฮะฮะวัดนี้อ่าชื่อจริงๆเนี่ยชื่อเดิม
ชื่อเดิมก็คือชื่อวัดน้ำดิบ
วัดน้ำดิบ
วัดน้ำดิบเพราะว่าหนึ่ง น้ำที่นี่มันจะมีน้ำมันเป็นคราบลอยข้างบน
โอ
เราจะมีคราบลอยข้างบนขุดแล้วเราจะเจอตาน้ำขึ้นมาแล้วมันจะมีคราบติดมา
้ โอ้
เขาเลยเรียกว่าน้ำดิบ
น้ำดิบ
น้ำดิบ
อืมฮะแล้วก็อ่ามา
มา
ได้ชื่อ
เชตวนารามเนี่ยมันเป็นชื่อที่ก่อนที่อาตมาจะมาอยู่
อืม
เป็นอดีตเจ้าวาดรูปก่อน
โอ้ ครับ
นะ ก็คือรูปที่ชื่อหลวงตาจุน
อ๋อ อ่า
ท่านเป็นคนที่บ้านนี้
ครับ
นี้ท่านก็ตั้งชื่อใหม่ให้เพราะ
อืม
ก็คือตั้งชื่อวัดเชตวนาราม
อืม
ทีนี้พอท่านมรณภาพไปก็วัดก็รกร้างแล้วก็ผุพัง
ครับ
เพราะว่าไม่มีใครมาอยู่
อืม ฮะ
แล้วก็ศพท่านจะบรรจุเอาไว้ไม่ได้ทำการเผา
ครับ
นะไม่ได้ทำการเผาก็ มาบูรณะที่นี่ได้สิบสองปีมาสร้าง
ครับ อืมฮะฮะอาณาบริเวณวัด มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
มีทั้งหมดยี่สิบไร่
ตอนตอนนี้เสนาสนะมีครบหรือยังครับอาจารย์
ยี่สิบไร่ เสนาสนะตอนนี้ก็คือกุฏิศาลาหรือต่างๆนี้ครบแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังจะ ยังขาดกุฏิเพราะว่าจะทำเพิ่มอีกสี่หลัง
อืม
เพราะว่าไม่เพียงพอต่อพระที่มาอยู่กับ
อืม
เณรสามเณร
ปัจจุบันท่านพระอาจารย์เป็นเจ้าวาดที่นี่
ปัจจุบันนี้ก็คือให้ลูกศิษย์เป็นเจ้าวาด
อ๋อเหรอฮะ
ก็คือไม่ได้เป็นเจ้าวาดเอง
อ๋อให้ลูกศิษย์เป็น
ให้ลูกศิษย์เป็นเจ้าวาด
อ๋อนะพระอาจารย์ก็ก็ดูแลแล้วหาปัจจัยในการบูรณะวัด
ในการบูรณะในการสร้างคือหาปัจจัยเอง
หาปัจจัยเอง
หาปัจจัยเอง
พระอาจารย์ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้พระอาจารย์ทำอะไรมาบ้างนะเสนาสนะเนี่ย
เสนาสนะก็อย่างด้านหน้าก็จะเป็นวิหารแล้วก็ปั้นสิงห์ด้านหน้า
ครับ ครับ
ศาลากุฏิ
ครับ
ศาลาปฏิบัติธรรมนะแล้วก็
ครับอือฮึ
บูรณะซ่อมแซมเมนเมนใหม่ทั้งหมดเมรุแล้วก็ทำกำแพง
อือฮึ
ถมถมที่
อืม ครับ
ทั้งหมด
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 นะด้านหน้าเนี่ยมีคนมามา จอดรถถ่ายรูปกันเยอะเลยนะสิงห์เป็นการดำริในการจัดสร้างของพระอาจารย์หรือว่า
คือจริงๆแล้วอาตมาไปอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยไปอยู่ลำพูน
ครับ ครับ
นี้เราก็ซึมซับวัฒนธรรมลำพูนมาก็คือสิงห์
ครับ
แล้วก็อย่างอาตมาเป็นคนนครสวรรค์
ครับ
นะก็เลยสร้างสิงห์ตามแบบฉบับหลวงพ่อเดิมแต่เราเอาเป็นสิงห์ทางเหนือลงมาบนก็เลยปั้นเป็นเอกลักษณ์เป็นสิงห์ของเรา
อือฮึ อ๋อ ครับ
โดยที่ไม่เหมือนล้านนาโดยที่ไม่เหมือนพม่า
อืม ครับ
มันจะผสมผสานระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือ
อืมฮะ แล้วก็เห็นว่ามีฤาษี
ฤาษี
แล้วมีทเวศ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าฤาษีนี่เห็นว่ามามีการ พก ไอโฟน ด้วยฮะ
ฤาษีเนี่ยคือจินตนาการของช่างช่างก็ก็เลยปั้น
ครับ
ไอโฟน ให้
ครับ
ปั้น ไอโฟน ใส่มือ
นะ ปั้น ไอโฟน ใส่มือ
ใส่ใส่มือเอาไว้
อ๋อก็มีมี ไอโฟน ด้วย
ถือเป็นคติธรรมว่า พระฤาษีเนี่ยปฏิบัติเนี่ยมีฌานสามารถเนี่ย
ครับ
เพ่งกระแสจิต
ครับ
เหมือนกับการที่เราคุยโทรศัพท์กันในปัจจุบัน
ครับ นะฮะอย่างนั้นนะฮะอืมนะ ก็ เดี๋ยวผมผมขอขอดูดู
ข้อความข้อความ
ข้อความหน่อยนะกราบนมัสการครับท่าน นะครูบาโชคชัยนะครับนะฮะก็ นะตอนนี้มีคนติดตามกันเข้ามาเยอะอยู่นะครับอ่ะนะฮะพระอาจารย์นะครับเห็นว่าที่นี่มีพระเก่าอยู่ด้วยเหรอ
มีพระพุทธรูปเก่าอยู่หนึ่งองค์
อ่าฮะ
ตอนอาตมามาอยู่นี่ก็คืออยู่ในกุฏิหลังเก่าที่พังแล้วจมอยู่ในกองไม้
ครับ
เป็นพระพุทธรูป ปูนปั้น
ครับ
แล้วก็ได้มาบูรณะก็เลยยกขึ้นมาแล้วก็เอามาเป็นพระประธานที่บนศาลา
ครับ
นะมันมีเหตุก็คือเรายกลงมาแล้วก็เอามาตั้ง
อืม ครับ
ให้สักการะบูชาในช่วงสงกรานต์
ครับ
แล้วก็ทำเสา
ครับ
เพิงให้ปรากฏว่าในช่วงเมษานั้นน่ะเจอพายุ
ครับ
ลมพัด
อือฮึ
หลังคาที่เราทำเนี่ยพัง
ครับ
เสาล้มเสาประมาณต้นประมาณประมาณเท่านี้
ครับ
ล้มทับที่บ่า
อือฮึ
ก็ปรากฏว่า พระแตก
ครับ
พระแตกร้าวขึ้นมาเราก็เห็นพระข้างในเป็นพระสำริด
อือฮึ
เราก็เลยพอกปูนกลับเหมือนเดิมแล้วก็บูรณะปิดทอง
อ๋อ
ทีนี้เราก็สอบถามชาวบ้าน สอบถามชาวบ้านเนี่ยก็คือชาวบ้านก็บอกว่าพระองค์เนี้ยในสมัยตอนสร้างหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็คือนำเกวียนเนี่ยไปขนในอุทยานมาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะคนที่ให้ข้อมูลได้ก็อายุร้อยห้าปี
อือฮึ
นะเพิ่งเสียชีวิตไปได้สักสองปีที่แล้ว
ครับ
นะที่ให้ข้อมูล
อืมอืมในวัดเราเนี่ยนอกจากมีพระองค์นั้นที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในนี้มีอะไรบ้างอะฮะ
ก็จะ
ที่มีคนมากราบไหว้ขอพรกัน
จะมีจะมีสระ
สระ
สระน้ำโบราณด้านหน้าวัด
ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ
ด้านหน้าวัดที่ก่อโดยศิลาแลง
โอ้
นะ
อืม
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะมีกุมารปิ่นเพชร
กุมารปิ่นเพชร
กุมารปิ่นเพชร
กุมารปิ่นเพชรนี่มายังไงครับอาจารย์
กุมารปิ่นเพชรสมัยก่อนเนี่ยก็คือสมัยเด็กมาทัศนศึกษา ที่ศรีสัชนาลัยเมืองเฉลียง
ครับ
ถ้าพูดตามส่วนสมัยนั้นก็ยังไม่ได้เป็นเป็นพระเป็นเณรนะ
อือฮึ
ก็ด้วยความซนก็คืออยากได้ม้ามันเป็นกุมารขี่ม้า
ครับ
ก็ตอนนั้นขุดแต่ง
อือฮึ
ขุดแต่งที่ที่เมืองเฉลียงก็แอบขโมยเพราะว่าเขาขุดขึ้นมาแล้วจะวางเอาไว้
อือฮึ
วางไว้แล้วจะไม่มีการกันเขตเหมือนทุกวันนี้เวลาขุดแต่ง
ครับ
ก็แอบไปหยิบแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน
อือฮึ
ก็ติดติดตัวมาตลอดถ้าพูดง่ายๆคือขโมยมานั่นแหละ
ครับ อือฮึ
ขโมยมา
อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ในในตอนอายุ ที่ครบบวชละ
อือฮึ
บวชเสร็จก็ไปกราบหลวงปู่หงไปฝากตัวท่านท่านก็บอกว่ามีเด็กตามมา
อ๋อ
มีเด็กตามมา
ครับ
ใส่เครื่องทองเครื่องเพชรเนี่ยเต็มตัวแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
เพชรที่ที่ปิ่นเนี่ยมันมันเม็ดใหญ่
ครับ
มันเม็ดใหญ่ สุกประกาย
อือฮึ
ก็ตั้งชื่อกุมารปิ่นเพชรให้
โอ้
ชื่อว่าเทพกุมารปิ่นเพชร
อืม
เทพกุมารปิ่นเพชร
ก็อยู่ที่นี่มาตลอด
ก็ติดตัวอยู่ด้วยตลอด
อืม
นะติดตัวช่วยสร้างวัด
ก็คนก็มา มาขอ
คนก็มาขอโชคขอลาภขอการงาน
อือฮึ ครับ
ขอการงานขอหลายๆอย่าง
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จก็มาช่วยสร้าง
อืม อืม
มาช่วยพัฒนาวัดกัน
ครับอืม